Take off สั้นไปนะครับ มันเลี้ยว แคบไป เดี๋ยวลองใหม่ มันเลี้ยวแคบเกินนะครับ น้ำลึกด้วย ฝนก็จะมา ผมก็บินไม่เก่งนะ แต่พอ ไปได้นะครับ เอาใหม่นะครับ โอเค P51 สเกล TOP-RC นะครับ 750 mm หรือ 75 เซน นะครับบินเล่นท่าอะไรเงี้ยโอเคนะ มันจะบินง่ายนะครับ ถ้าเป็นพวกกึ่งเป็นสเกล ลำโรงงานทำอ่ะ ถ้าเป็นลำไทยมันก็จะแบบ บินแบบ CG ก็ขืนๆหน่อยต้องมาไล่หา พวกนี้เขาจะบอกสเปคมาเลยว่าเราควรใช้ยังไง CG อยู่ตรงไหน อะไรเงี้ย สเกลมันจะได้ บินช้าได้นะครับ แล้วเวลาการเล่นนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 15 นาที แต่ผมจะบินแค่ 3-4 นาทีก็พอนะครับ เพราะว่ามัน อันตราย เครื่องบินบังคับไม่มีใครบินเกิน 10 นาทีหรอกนะครับ อันตรายนะครับ ถ้าแบตอ่อนแล้วมันจะ control ยาก ทุกอย่างมันจะเพี้ยนไปหมด มีอัตราร่อนอยู่นะครับ ร่อนได้อยู่ บินต่ำเกินนะครับ มันอัพไม่ขึ้น เอาใหม่นะครับ ที่ผมไม่ตัดต่ออยู่แล้วนะฮะ ตกก็ตกจริง แบตมันก็จะเริ่มอ่อนๆแล้วด้วย เดี๋ยวรอรถไปก่อนนะครับ มีรถมา ข้อเสียของการบินต่ำนะ มันก็จะอัพไม่ขึ้น มันจะอัพไม่ทันนะครับ โอเคนะฮะ อันนี้มันบินแก้ตัวให้ดู เดี๋ยววนกลับมานะครับ แล้วก็จะลงต่อ โอเคนะครับ เดี๋ยววนแล้วนะฮะ เฮ้ย โอเค ชุดล้อหลุดนะครับ อันนี้ไม่มีอะไรนอกจากชุดล้อหลุด มันกระแทก ชุดล้อผมไม่ได้ขันน็อตยึดไง ผมเสียบไว้เฉยๆ โอเคนะครับ สำหรับใครชื่นชอบมัสแตงตัวนี้นะครับ ติดต่อสอบถามที่ LINE ID แล้วก็เบอร์โทรที่ผมลงนะครับ ราคาก็อยู่ที่คลิปวิดีโอนะครับ ผมจะลงรายละเอียดไว้ให้นะครับผม โอเคครับ